คนที่ไม่เคยฟังคำตถาคตเลย ไม่มีทางบรรลุธรรม ถามว่าไม่มีทางบรรลุธรรมบรรลุคุณวิเศษบรรลุความเป็นอริยะถามว่าเสียประโยชน์อะไร โยมบอกว่าโยมแค่เป็นคนดีทำบุญสุนทานไปอะไรไปถวายทานเข้าวัด นะ ตักบาตร นะถวายสังฆทานทำกฐินทำผ้าป่า ถามว่าพอไหม ไม่พอ ความพอของโยมเนี่ยเอาเกณฑ์อะไรคิดเองหรือว่ามาจากที่พระเจ้าทรงตรัส ต้องจากที่พระเจ้าทรงตรัสอย่าคิดเองวันนี้เราต้องวางความคิดของเราไว้แล้วฟังพระพุทธเจ้า ว่าพระเจ้าตรัสอย่างไร ปัญหาคืออะไรปัญหาถ้าโยม ยังคงความเป็นปุถุชน นะทำความดีไปเรื่อยๆธรรมดาแบบคนนั้นพูดคนนี้แนะนำอะไรอย่างนี้ บุคคลนั้นยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย พระผู้มีพระภาคเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา <coughs> แล้วถามสาวกว่า ดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์กับดินในมหาปฐพีทั้งโลกเนี่ย <coughs> อย่างไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่า ดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้กับดินที่ติดปลายเล็บ อันนี้ดูนะ พระศาสดาจะทรงยกอุปมาตรงนี้เทียบคำว่าน้อยกับคำว่ามาก มากของพระองค์คือเท่าดินมหาปฐพี น้อยของพระองค์ก็คือเศษดินปลายเล็บ นะ พระองค์บอกว่าสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ยโอกาสที่จะได้ยินได้ฟังคำตถาคตเนี่ย มีโอกาสได้น้อยมากก็คือแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น ดังนั้นเราเนี่ยท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเหมือนพระองค์เหมือนกันที่พระองค์บอกว่าเราและพวกเธอทั้งหลายได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ไม่รู้อริยสัจสี่คือปฏิจจสมุปบาทที่เราท่องเมื่อสักครู่เนี่ยเหตุเกิดความตายมาได้อย่างไรเหตุดับของความตายดับได้อย่างไรเพราะเราไม่รู้ตรงนี้แค่นั้นเอง เราจึงยังต้องท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนาน นะ ดังนั้นต้องมีการได้สดับ ในคำของพระองค์เสียก่อน นะ ดังนั้นคนที่ได้สดับในคำพระองค์เนี่ยพระองค์บอกน้อยมาก นะ ไม่ใช่โอกาสที่จะเกิดขึ้นมาได้ง่าย ถ้าเธอไปเกิดเป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากก็ไม่มีโอกาส ถ้าเธอไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยก็ไม่มีโอกาส ถ้าเธอมาเกิด เป็นมนุษย์แต่ พระพุทธเจ้าไม่ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกก็ไม่มีโอกาส ถ้าเกิดมาแล้วเจอพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ไม่มีโอกาสเพราะท่านไม่ได้สอน นะ แล้วถ้า เกิดมา โยมต้องเจอพระพุทธเจ้า แล้วต้องเจอพระสัทธรรมของพระองค์ นะ แต่ถ้าโยมเป็นบ้า วิปลาสโยมก็ไม่มีโอกาสเพราะผู้ที่วิปลาสบรรลุธรรมไม่ได้ นะ ดังนั้นเหตุปัจจัยเนี่ย8อย่างที่พระเจ้าบอก1ใน8ถึงจะได้มีโอกาสฟังคำของพระองค์ต้องเกิดมาจังหวะชนพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกพอดี นี่คือความยาก ดังนั้นความยาก3สิ่งพระเจ้าบอกเลยการเกิดมาเป็นมนุษย์ นะ การที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกและการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก3สิ่งนี้ยากเสมอกัน ยากมาก โดยทรงอุปมาเหมือนเต่าตาบอดที่100 ปีผุดขึ้นมาทีหนึ่ง แล้วจะเจอแอกไม้ไผ่ที่ทิ้งลงไปในน้ำที่ท่วมทั้งผืนโลก โลกใบนี้มีน้ำท่วม เป็นอันเดียวกันหมด บุรุษหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ลมก็พัดไปทางทิศเหนือใต้ออกตกในน้ำมีเต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาทีหนึ่ง พระองค์ถามว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง จะเจอแอกไม้ไผ่นี้แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมี รูเดียวในแอกนั้นสาวกบอกยากมาก พระองค์บอกว่านี่แหละ ความยากในการได้เป็นมนุษย์ ในการบังเกิดขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก นะ และพระองค์ก็เตือนว่าบัดนี้นะตถาคตก็อุบัติขึ้นแล้วเธอก็ได้ความเป็นมนุษย์แล้วธรรมวินัยก็ยังมีอยู่ในโลกนะ ก็เตือนให้สาวกเนี่ยอย่าประมาท นะให้เข้ามาเสพคบธรรมะของพระองค์ ตอนนี้ย้อนกลับไปเรื่องของการฟัง นะ ทำไมเราจะต้องเป็นอริยะให้ได้ นะเพราะพระองค์บอกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้ มนุษย์ที่ตายจากมนุษย์ทั้งหมดทั่วโลกธาตุเนี่ย ปรากฏว่าปริมาณเท่าดินมหาปฐพีไปเกิดในนรก ปริมาณเท่าเศษดินปลายเล็บได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ น้อยมาก พระองค์ตรัสถึงมนุษย์ครั้งที่สองสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่าโดยแท้ ไปเกิดในเดรัจฉานเท่าดินมหาปฐพีอีก ได้เกิดในมนุษย์แค่เศษดินปลายเล็บ ตรัสมนุษย์ครั้งที่สามสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ โยมคิดดูว่าการตายครั้งนี้ของโยมโยมจะเป็นหนึ่งในเศษดินปลายเล็บได้หรือไม่ ไม่ใช่โอกาสที่เกิดขึ้นได้ง่ายเลย มีคนเคยลองคำนวณเนี่ย พื้นปฐพีทั้งเปลือกโลกเนี่ยน้ำหนักของเปลือกโลกเนี่ยเอามาคำนวณในเศษดินปลายเล็บซึ่งให้คิดว่าหนัก1กิโล เท่ากับ10ยกกำลังลบ24% ที่โยมจะมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นที่เราคิดกันเองว่าตายแล้วเดี๋ยวเราได้เกิดเป็นมนุษย์อีกไปเป็นเทวดาอันนี้ คิดเองแต่ถ้ากลับไปดูที่พระเจ้าทรงตรัสและทรงเห็นด้วยพุทธจักขุของท่าน เปอร์เซ็นต์น้อยมาก แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะน้อยจริงๆนี่คือสัจจะความจริงที่ทำให้เราต้องตระหนักว่า ทำไมเราจะต้องมาฟังคำของตถาคตทำไมเราจะต้องเป็นอริยะ